สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ 360 องศา Real X ครับ ช่วงประเพณีสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ นอกจากคุณผู้ชมจะได้หยุดพักผ่อนกันแล้ว หลายคนก็คงจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ เพราะก็ถือว่าเป็นช่วงปีใหม่ของคนไทยนะครับ และสำหรับประเพณีสาดน้ำเพื่อคลายร้อนในปีนี้นั้น จะมีปรากฏการณ์หรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่เป็นประเด็นให้คนในสังคมได้ขบคิดกันบ้าง ไปติดตามชมภาพควันหลงสงกรานต์ปี 2558 ในแบบฉบับคนเรื่องจริงกันครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยน้ำดื่มรีเจนซี่ ประเพณีวันสงกรานต์ปีนี้ทั่วเมืองไทยเต็มไปด้วยความสดชื่นและรอยยิ้ม เพราะทุกคนได้กลับไปบ้านไปหาครอบครัว และได้ร่วมประเพณีต่างๆ ที่สำคัญในการเล่นน้ำสงกรานต์ปีนี้เปี่ยมล้นไปด้วยความคึกคัก ทางรายการจึงขอเก็บภาพบรรยากาศในพื้นที่ต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ เพื่อให้การเล่นน้ำเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องเข้มในเรื่องกฎกติกาในการเล่นน้ำที่จะได้ไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือทำให้ใครเดือดร้อน การวางมาตรการคอยดูแลในการใช้อุปกรณ์การเล่นน้ำจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง บรรยากาศในการเล่นน้ำดูจะคึกคักตลอดทั้งวันในทุกพื้นที่ ทีมงานของเราในจังหวัดสุพรรณบุรีได้สังเกตเห็นชายคนหนึ่ง มีพฤติกรรมแปลกๆจึงได้ลองไปสอบถามเพื่อไขข้อสงสัย เพราะว่าชุดที่เขาใส่และท่าทางของเขาไม่ธรรมดาครับ
ครับก็เป็นการแสดงออกในทางที่ถูกนะครับ ช่วยในการที่จะสร้างสีสันแต่ไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่ดื่มสุรานะครับ แสดงออกทางด้านความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ยอดมนุษย์ฮีโร่ผู้นี้ ถือเป็นหนึ่งในสีสันวันสงกรานต์ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องยิ้ม และนับถือในเรื่องของการมีน้ำใจของเขา เพราะนอกจากจะทำให้เล่นน้ำสนุกแล้ว เขายังทำให้ทุกคนที่สัญจรในถนนเส้นทางนั้นปลอดภัยจากอุบัติเหตุด้วย
Yeah, very good, very good, very good.
You like Superman? Like Superman?
是的，是的，非常的好，非常的好，
Thank you very much.
非常好，非常好。
ก็มาช่วยพี่ๆตำรวจเขาบริการประชาชนครับ ทำเพื่อส่วนรวมนิดนึงครับ เอาวันหยุดให้เป็นประโยชน์ครับผม
โอเคค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบครับ สนุกดีครับ
แล้วมีคนให้ความสนใจไงบ้างคะ
เยอะแยะครับ
ถึงแม้ว่าช่วงเทศกาลนี้จะเป็นวันหยุดที่สบายๆ แต่คนกลุ่มหนึ่งยังต้องทำงานแบบตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจในจังหวัดฉะเชิงเทราต้องระดมกำลังเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลด้วยการออกตรวจตราในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง แน่นอนครับ การคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นไปตามที่คิด การตรวจค้นทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่มาเล่นน้ำมักจะเจอสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ตลอด ยิ่งในพื้นที่ที่เป็นชุมชน และจุดที่มีการตั้งถังเล่นน้ำเป็นจำนวนมาก สิ่งที่อาจจะเกิดตามมาจากความสนุกสนานก็คือ การกระทบกระทั่งกันของกลุ่มวัยรุ่น การลงพื้นที่ในจุดล่อแหลมเช่นนี้ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับ เช่น เหตุการณ์นี้ กลุ่มวัยรุ่นเริ่มมีการกระทบกระทั่งกัน เจ้าหน้าที่จึงต้องเข้าระงับเหตุการณ์ เพราะหากทั้งสองกลุ่มนี้เข้าปะทะกัน เหตุการณ์จะยิ่งบานปลาย โดยเฉพาะในจุดที่มีคนหมู่มาก การทำงานจึงต้องเด็ดขาดและก็รวดเร็ว การสำรวจของทีมงานที่มีอยู่ทุกจังหวัด ส่วนใหญ่พื้นที่ต่างๆ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะทุกคนล้วนทำตามกติกาที่มีอยู่ในสังคมและกฎที่วางไว้ จนแล้วจนรอดก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่มักจะใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา ที่จังหวัดสุโขทัยมีผู้สามารถบันทึกภาพอันป่าเถื่อนไว้ได้ กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตะลุมบอนกันกลางถนนอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย สุดท้ายเหตุการณ์นี้จบลง หนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์ต่อไปนี้ทำเอาจังหวัดนครนายกที่กำลังเล่นน้ำที่เขื่อนขุนด่านปราการชล ต้องอกสั่นขวัญระทึกกันเลยทีเดียว กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี้ได้มีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ทำให้อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอริตามมาแล้วใช้อาวุธปืนยิงใส่อีกกลุ่มหนึ่งทำให้วงแตกกระเจิง เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง 5 คน และส่วนใหญ่ที่ได้รับบาดเจ็บคือคนที่ถูกลุกหลงจากการยิงใส่กันของคู่อริ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าคนนับร้อยนะครับที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน หนึ่งในผู้บาดเจ็บล้มลงเพราะถูกยิง และเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
มันมีเรื่องกันนะ ลงไม่ได้ลงทำไมอยู่
อย่าลงอย่าลง อยู่ก้มดีๆนะเว้ยลูกหลงนะเว้ย
ตองเลยอ่ะ
บังได้เหรอ
ไปก่อนเลย อะไรวะเด็กมันโดนยิงอยู่คนนึง เดี๋ยวถอยจิ๋ว โดนยิง
ลง
อยู่ข้างหน้ารถ เออ ตำรวจมา
ล็อก ถอยได้อีกปะล่ะ
ไม่ได้แล้วติดรถหลัง
แล้วหลังเขาก็ไม่ถอยยังไงวะ เออ เฉยก่อนเดี๋ยวมันไม่เอา ถอยเลย ถอยได้ปะ
และเหตุการณ์นี้มีสองชีวิตต้องสังเวยให้กับวันสงกรานต์ปีนี้ครับ
ใช่ตอนเหตุการณ์ที่ยิงกันไหมครับ
ยิงครับ
เราพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นไงบ้างครับเรามาเที่ยวกันยังไงครับ
อ่ะ ก็มาเที่ยวตรงนี้กลุ่มหนึ่งตรงนี้กลุ่มผม
ครับ
ครับ แล้วเขามาอยู่ๆเขามาขว้างขวดใส่กลุ่มผม
ครับ
แล้วเพื่อนผมคนที่โดนยิงตาย อ่ะ เขาขว้างกระแป๋งสวนไป แต่เขาก็อยู่ๆเขาก็เอาปืนออกมายิง
ครับ
อ่ะแค่นั้นแหละครับ
มันยิงเขายิงเรากี่นัดนะครับพอจำได้ไหม
4 นัด
สี่นัดแล้วโดนเพื่อนเราไปกี่คนครับ
ครับ 4 คน
สี่นัดสี่คนเราเห็นคนยิงไหมครับ
เห็นครับ
แล้วทางตำรวจ
แต่ใส่หน้ากากครับ
จำได้
แต่รู้ชื่อครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์สงกรานต์เดือดที่เกิดขึ้น ก็ที่จังหวัดนครปฐมครับมีกลุ่มวัยรุ่นที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นับร้อยคันออกมาเล่นน้ำ ทำให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นต้องหลบกันไปคนละทิศคนละทาง เมื่อเจอกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นบิดมอเตอร์ไซค์ท้าทายคนตลอดทั้งเส้นทาง นักบิดกลุ่มนี้ได้เจอกับคู่อริที่เล่นน้ำอยู่ทำให้ถนนตรงนั้นกลายเป็นสนามประลองกำลังขึ้นมาทันที หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์ชักมีดเล่มยาววิ่งไล่ทำร้ายกลุ่มอริจนได้รับบาดเจ็บกันหลายคน
ไม่รู้ว่าผมรู้ว่ามีระเบิดอ่ะ โดนทุกคนอ่ะ
ไหนคนโดนตีที่ไหน เดี๋ยวไปแจ้งความ
ครับ
จำหน้าได้จำบ้านได้ไหมรู้จักบ้านไหม
ได้ครับ รู้จักครับ
เดี๋ยวไปแจ้งความ ไป
ครับ เด็กป่ะครับ
แน่โดน
โดนอะไรฮะ นี่โดนอะไรอ่ะ
ตีครับ
ผมไม่รู้มันเฟี้ยงอะไรมาผม
โดนตี
อ่า
หยิบไปแล้วมันร้อนเลย
อ๋อ
มันต่อยเพื่อนผมก่อนผมก็เลยเข้าไปคุยให้มันจบกันครับ
แล้วมันต่อยเรื่องอะไรรู้ไหม
คือจะมาต่อยเพื่อนผมไม่ได้แต่ผมก็ไปคุยให้ก่อนได้ป่ะผมก็ไม่ให้มีเรื่องกันกับเพื่อนผม
อ๋อ
ประเพณีที่ถูกสร้างมาด้วยความงดงามของบรรพบุรุษจะเปลี่ยนไปเพราะค่านิยมที่ผิดเพี้ยน เราคงต้องเร่งสร้างความเข้าใจให้กับเด็กรุ่นหลังอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับว่าประเพณีวันสงกรานต์มีมาเพื่อเหตุผลอะไรและเราจะต้องรักษาประเพณีที่ดีงามอย่างนี้ไว้ทำไม ก่อนที่จะถูกกลืนกินด้วยความเชื่อและความเข้าใจที่ผิดอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ครับ
สักครู่หนึ่งเราจะมีเวทีเสด็จไปในทิศทางไหนอย่างไร
เราเปลี่ยนบรรยากาศมาชมภาพน่ารักน่ารักแบบไทยๆในประเพณีสงกรานต์ตามจังหวัดต่างๆกันดีกว่าครับ เริ่มจากที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันสงกรานต์วิถีชุมชนเพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ให้อยู่คู่กับชุมชนต่อไป
จากเทศบาลเนี่ยบอกว่าพัฒนา
ความต้องการของพี่น้องประชาชนและวันที่ 15 เมษายนนะครับกับโครงการดีๆ
ชาวบ้านต่างร่วมใจกันเล่นกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรีลีข้าวสารปิดตาหาคู่มอนซ่อนผ้างูกินหางและรำวงกลองยาวถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่จัดขึ้นเหมือนเป็นการฟื้นฟูการละเล่นต่างๆให้กลับมา เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นและก็สืบทอดกันต่อไปนะครับ
โมเสงูที่อยากย้ายเขามองมาแล้วมันเห็นถอยไปสักนิดหนึ่ง แต่หมู่สี่ยอดเยี่ยมมาก กองเชียร์ถอยนิดหนึ่ง เด็กๆถอยหน่อยเด็กๆถอยหน่อย เวลามองมาจะได้
ไปต่อกันที่จังหวัดราชบุรีครับ ได้มีงานประจำปีปิดทองหลวงปู่แดงหลวงพ่อพลับเนื่องในวันปีใหม่ไทยในงานก็จะมีการแสดงโชว์ของทางคณะศิษย์ฮะอีตั้วซึ่งเป็นการแสดงหวาดเสียวที่ใช้ร่างกายเล่นกับไฟและก็ของมีคมครับ นับได้ว่า เรียกความสนใจให้กับผู้ที่มาเที่ยวงานได้เป็นอย่างมาก แต่ทุกการแสดงก็จะต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเป็นความสามารถส่วนบุคคลอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
ขนมด้วย มีทุกอย่างเลย
สุดท้ายพาลงใต้ครับไปที่ตำบลตะโหมด จังหวัดพัทลุง เป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์อันเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนต้น ที่นี่มีงานประเพณีที่สืบทอดกันมา รุ่นสู่รุ่น ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ที่ชาวพุทธกับชาวมุสลิม ต่างมาพบปะกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา โดยบริเวณนี้เป็นสุสานโต๊ะมาด ทุกวันที่ 15 เมษายนของทุกปี ชาวบ้านที่นี่ทั้งชาวพุทธและมุสลิมจะมาทำบุญร่วมกัน เพื่อเป็นการรำลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
โยมต้องเข้าใจว่านี่คือการปฏิบัติที่จะให้เป็นที่รักของคน
ซึ่งคำว่าศาสนานะครับศาสนาตรงนี้นะครับที่รวมอยู่รวมกันได้นะครับตามานรวมกันได้ นะครับ เมื่อสมัยก่อนๆนะครับก็มี ญาติพี่น้องมุสลิมที่ขวางอยู่ที่นี่นะครับเขาก็มาทำบุญโบที่นี่เขาก็ไม่ได้นัดหมายอะไรกันนะครับ เขาก็มาก็หิ้วปิ่นโตมาแล้วก็พี่น้องไทยพุทธเขาก็มาเยี่ยมด้วยเขาก็มาพร้อมกันอย่างนั้นนะครับมาพร้อมกันก็หลายครั้งเลยมาทำพร้อมกันนะครับในวันนี้ทำพร้อมกันในวันนี้ก็หลังจากนั้นเขาก็มีกำหนดวันขึ้นมาว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยเรามาทำบุญพร้อมกันที่นี่ในวันที่14ก็ได้ในวันที่15ก็ได้
ในงานจะมีการสักการะสถานที่ฝังศพบรรพบุรุษ มีการขอพรจากผู้สูงอายุที่มาร่วมงาน การทำบุญทางศาสนาพุทธ และมีการจัดทำพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม เรียกได้ว่าทั้งไทยพุทธ มุสลิม ต่างร่วมงานกันอย่างชื่นบาน ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข ในช่วงประเพณีวันสงกรานต์กันเลยทีเดียวครับ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้เป็นวันสองศาสนาเป็นวันที่ เรียกว่าเป็นศูนย์รวมใจนี่โต๊ะหมาดตรงนี้สถานที่ตรงนี้เป็นศูนย์รวมใจไทยสองศาสนา ทั้งไทยพุทธมุสลิมชาวไทยพุทธมุ่งหวังว่า ทั้งไทยพุทธมุสลิมนั่นแหละพอช่วงฤดูนี้เขาจะสักการะบูชาหรือทำบุญให้บรรพบุรุษ มุสลิมก็จะสวดมนต์ให้พรบรรพบุรุษแล้วทีนี้เราก็เลยกำหนดว่าถ้างั้นเราก็ทำร่วมกันได้ว่าไอเราชาวไทยพุทธก็เรา มาทำบุญอุทิศทักษิณานุปาทานให้กับบรรพบุรุษของเราทีนี้ก็มุสลิมก็มาสวดดูอามาสวดมนต์ให้พร กับพี่น้อง กับบรรพบุรุษ ของมุสลิมนี่ก็เลยเป็นกิจกรรมที่ทำพร้อมกันในวันนี้
อินนัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะ ورضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا
ผมรู้สึกยินดีนะครับมันเป็นภาพที่ภาพทั่วไปได้มองแล้วว่าถือว่าอำเภอตะบูดเป็นอำเภอที่รู้รักสามัคคีนะครับอยู่พร้อมกันตั้งแต่พุทธมุสลิมได้นะครับ อยู่ร่วมกันได้นะครับโดยไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของศาสนานะครับไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องศาสนา วันนี้ไทยพุทธมีปัญหาอะไรก็มาพูดคุยกับโต๊ะอิหมัมได้นะครับแต่ถ้าโต๊ะอิหมัมมีปัญหาไปคุยกับเจ้าคณะอำเภอก็ยังคุยกันได้นะครับเคยไปเยี่ยมกันบ่อยนะครับ ถือว่าเราไม่ให้ร้ายซึ่งกันและกันนะครับในเรื่องของศาสนานะครับนั่นอย่างนั้นนะ
ชาวบ้านชุมชนบ้านตะโหมดถือเป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยมมากที่เห็นถึงความสามัคคีกันของคนในชุมชน ทั้งพุทธและมุสลิม ที่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดูแล้วน่าอิจฉาผู้คนในชุมชนนี้จริงๆเลยครับ ปีนี้การเกิดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุรวมทั้งหมด 3,373 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติตัวเลขพุ่งสูงกว่าปีที่แล้ว และสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ยังครองแชมป์อยู่คือการเมาแล้วขับและรองลงมาคือขับรถเร็วเกินกำหนด อย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีรถกระบะเกิดเสียหลักพุ่งชนกับรถเก๋งและก็กระเด็นไปอัดกับเสาไฟฟ้า ทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายรายครับ
มันต้องเอาเสาที่ออก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างรีบเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาจากรถโดยเร็วที่สุดแต่ด้วยการถูกอัดจนยับเยินไปทั้งคัน เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้เวลาในการตัดถ่างผ่าซากรถคันนี้
มันเดินขึ้นรถโรงพยาบาลนี่เป็น
และผู้บาดเจ็บทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนขับนี่ครับเราขับตามรถกระบะมาใช่ไหมครับ
คะ
เราขับตามรถกระบะมา
มาแล้วอยู่ดีรถเขาอะฟึดขึ้นไปอยู่ แบบเขาหักไปเลยอะแล้วเราก็คือตูดอยู่ตรงท้าย
รถเขามุ่นไหมครับตอนขับมาตอนที่เราจะชน
นั่นแหละเขาสะบัดมาฟึบเลยอะ
ตูดสะบัดออกมา
ใช่ตูดสะบัดออกมาแล้วก็ฟึบไม่ทัน
จากอุบัติเหตุในครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บ3รายเสียชีวิต3รายครับ และอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์หลังจากที่รถคันนี้บรรทุกคนกลับจากทำบุญที่นครวัดพอมาถึงที่เกิดเหตุคนขับก็เกิดอาการหลับในขับรถตกลงข้างทางชนเข้ากับตอไม้รถพลิกคว่ำคนกระเด็นออกจากรถไปคนละทิศคนละทางจนทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง17รายด้วยกันและเสียชีวิต1รายการเกิดอุบัติเหตุในจังหวัดสุรินทร์มีมากถึง120 ครั้งยอดผู้เสียชีวิตจำนวน16 คนกลายเป็นจังหวัดที่มีสถิติผู้เสียชีวิตสูงสุดในปีนี้ และภาพต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วซึ่งกำลังเป็นที่ฮือฮาเมื่อมีนายตำรวจผู้หนึ่งยืนเกาะอยู่บริเวณนอกรถฝั่งประตูคนขับของรถบรรทุกและรถบรรทุกคันนี้กำลังแล่นไปด้วยความเร็วสร้างความหวาดเสียวให้กับชาวบ้านที่พบเห็น เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ไม่ทราบว่านายตำรวจผู้นี้ติดอยู่รถบรรทุกได้อย่างไร
เขาก็ขึ้น เรียกตรวจเพื่อมาที่โรงพักนะครับ แล้วคราวนี้ก็ขึ้นไปตรวจบนรถ พอเราขึ้นตรวจเขาเหมือนกับว่าจะมีของอะไรในรถหรือเปล่าเขาก็ออกรถไปเลยครับซึ่งเขาเลี้ยวขวาไปเลย
มีพลเมืองดีพยายามขับรถตามรถบรรทุกคันนี้เพื่อที่จะช่วยสกัดให้รถบรรทุกจอดและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ปลอดภัย
เขาก็ขับประมาณว่า จะให้เราเนี่ยลงจากรถเขาให้ได้คือจะไม่ให้เราติดรถไปแล้วก็เหยียบอยู่ข้างๆแล้วก็เกาะที่หูช้างติดไปนะครับแล้วก็ขับ จากจุดเกิดเหตุไปถึงที่ลงก็ประมาณสัก7 กิโลเขาก็ขับไปก็คนเมาขับนะครับก็เวียงไปเวียงมาครับก็กะว่าจะให้เรา ลงจากรถเขาให้ได้
ระวังมันเบรกระวังมันเบรกระวังมันเบรก ระวังมันเบรกระวังมันเบรก เฮ้ยจอดไป เฮ้ย จอดไป อย่างเลยพี่โทรเลยพี่โทรเลย เฮ้ยพี่ก้าวพี่ก้าวแว่นไปพี่ก้าวเก็บแว่นไปก่อน
ต้องการให้เขาหยุดรถนะครับเพราะว่าถ้าเลยไปเรื่อยถ้าเข้าเขตชุมชนหรือว่ามีคนอยู่เยอะตรงนั้นอีกส่วนจะมีชุมชนอยู่ ถ้าตรงนั้นถ้าคนข้ามไปข้ามมาเยอะมันก็จะไปเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเข้าไปอีกเขาจะไปชนชาวบ้านคือผมต้องการที่จะให้เขาหยุดเข้าซ้ายเข้าข้างทางก่อนเลยอันดับแรกเพื่อที่จะมาคุยกันนะครับเอามาลง
เจ้าหน้าที่ตำรวจและพลเมืองดีต่างพยายามเกลี้ยกล่อมให้จอดรถแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลเลย
เฮ้ยจอดเถอะ จอดเถอะ
ประสานมาที่ศูนย์นะครับทาง หมวดอำนาจนะครับท่านก็ขับรถตามหลังไปประสานมาที่ห้องศูนย์อรัญ ให้ร้อยตชด126ปิดด่านให้ ปิดด่านเพื่อไม่ให้รถผ่าน นะครับ ครับเขาก็น่าจะได้ยินวิทยุสื่อสารผมซึ่งกำลังอะไรผมกำลังพูดเขาก็เอาวิทยุผมเนี่ยทุบกะว่าให้มันพังให้สื่อสารไม่ได้เขาได้ยินพอดีว่าปิดด่านแล้วไปไม่ได้เขาก็เลยจอดนะครับ ชุดนี้ก็ตามไปทันกันพอดี
เฮ้ยจอดเถอะจอดเถอะ จอดเถอะ ไอ้เอ้ยจอดเถอะ จอดเถอะ ค่อยๆคุยกัน พี่จอเถอะค่อยๆคุยกันพี่ ค่อยๆคุยกัน
ในที่สุดคนขับรถก็ตัดสินใจจอดรถทิ้งไว้ข้างทางและหนีเข้าไปในป่า ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ลงมาจากรถอย่างปลอดภัย และก็รีบประสานกำลังตามล่าผู้ก่อเหตุทันที
โอ้ยนะสุดยอด ปล่อยมันปล่อยมันอย่าหนีปล่อยมัน โอ้ยนะสุดยอดจริงๆผมยอมรับนะเลย สุดยอด
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ผู้ก่อเหตุก็เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่โดยดี และก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นแหละครับ
ตอนนี้ผู้ต้องหาก็เข้ามอบตัวแล้วครับ ทางพนักงานสอบสวนกำลังดำเนินการสอบปากคำอยู่แล้วนี่ ก็ตอนนี้ผมก็จะ ให้ สอบสวนปากคำเสร็จผมก็ว่าให้ประกันตัวไปตามคำร้องขอเขานะฮะ คงจะต้องดำเนินการไปตามในกรอบของกฎหมายที่ตรงนี้นะครับ ก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดีแหละครับ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเราก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ถ้าหากเราปฏิบัติตามกฎจราจร เหตุการณ์แบบนี้มันไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ทางรายการขอยกย่องในตำรวจผู้นี้ ท่านใจเด็ดจริงๆครับ
ประเพณีสงกรานต์จะยังคงงดงามและสืบต่อไปในรูปแบบไหน ก็คงต้องฝากไว้ให้กับคนไทยทุกคนช่วยกันรักษาและก็เป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปด้วยนะครับ เพื่อให้ประเพณีสงกรานต์นี้อยู่คู่กับคนไทยและมีภาพความทรงจำที่ดีตลอดไปครับ